ทำไมเธอเรียนเยอะจัง
อ้าว วันนี้ก็ โควต้าสถิติกับไอ อะไรวะกำหนดการเชิงเส้น เนาะปีสุดท้ายละปีที่สิบละ ครบสิบปีแป๊บแป๊บเองโอ้
โอ้ยคัน
อ้าว ข้อ ข้อสี่ลูกข้อสี่ อ้าว กำหนดการเชิงเส้น อ้าว อะไรเนี่ยเรื่องของอะไรเนี่ยค่าจ้าง ค่าจ้างชายหญิงเนาะ อ้าวครูจะย่อๆโจทย์เนาะ
โอ้ย
ค่าจ้างชายเท่าไหร่ เก้าร้อย บาท หญิง เจ็ดร้อยยี่สิบบาท ต่อสัปดาห์เอ้อิง
โอ้ย จะดูหมด
เฮ้ย ไอ้อิง
ไม่ก็ไม่คิดว่ามันจะเป็นอะไรจะเด้งขึ้นมา
กระเป๋า ตะกร้า กระบุง
เขียนโจทย์นานปิดไว้ก่อน